เอาแล้ว เลอะเลยครับ สามแม่ครัวเฮ็ดหยังนี่
ปลากระป๋อง
<laughs> ใจสร้างวะ
แหนมหมู
ยอดแหนมบาดนี้
อ้าวเอื้อนยากแค่ละ เอากลับมา
โอ้ยคิดฮอดลุงเด้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้ยสี โอ้ได้กินดีก็อยู่บ้านตัวนี้ โอ้ยังสีออกทงสุมือแล้วนะเดี๋ยวเนาะ คุณน่ะได้กินเฮา
นายกินข้าวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีซี่หากินมันครับผม สวัสดีที่วอนี่ไม่36ครับน็อต&นิวครับผม ในใจมาหอดมาถึงลงเบ็ดเสร็จประมาณ ฟ้า10 โมงตรงเป๊ะๆเลย ฮอด ออกมาตาสอบว่าไรพี่น้องเลย ฝุ่นพิษฝุ่นPM 2.5โอ้ยจนลิ้นแนมเสียสิเวงครับขนาด10 โมงนะตอนนี้ผมจะให้เบิ้ง ข้างหุ่นครับ ขาวๆครับ มองไปไทยบัวครับขาวๆฝุ่นพิษเบิดนะฮะนี่ขนาด10 โมงนะครับ ยังเห็นอยู่เลย ฟังพูดรีบๆครับรถกระบะจอดอยู่ฟังทางพุ่นอยู่ใต้ห่มใหม่พุ่นหน้าอุทัยครับก็หน้ากวางครับ ใจอยู่ฟังตรงข้าม ลองเบิ้งมือนี้กินข้าวปลากันครับ หน้าดิน3ขั้นครับ หน้าใจ เกียว มีใส่เดือน ติดไปน้ำครับอันละตัว เบ็ดสองขอหนึ่งเม็ดโฟมขอหนึ่งใส่เดือนครับ เพื่อเปิดโอกาสให้เจ้าของนี่ละ <coughs> มันหายากครับช่วงนี้ปลาหายากอีหลี จักสิบ มูริจา ชมครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ ยังล่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ จะลองตีเหยื่อปลากระพงน้ำครับแต่ว่าตอนนี้ยังหาปลาเหยื่อปลาหน่อยเหมือนกัน ยังพันใดครับ ถ้าได้แล้วก็สิลงเลย หาได้ปลากระพงไปปนครับ แล้ว มามามาสวิงมา โดดขยุบ่หลุด เอ้ยเข้าเต็มเต็มว่าแล้วเชียว ไหวเปล่าวะ ไหวไหมพี่ซก ที่แน่ๆสองขั้นแล้ว ซก ปวดตา นั่นละโอ้โห บ่แว่นแล้ว
บ่แว่นแล้วรุ่นนี้
มา
รุ่นนี้บ่มีแว่นครับ
บักเอฟเลยครับ ใส่4 โล5 โลหมดแล้วครับนี่ บุ๊บเลย โอ้ผมพันเรียนอยู่หรอก
ได้
ไม่ฝุ่นไม่เหลือผมเพิ่น บ่อยากเรียนหลาย
พลาด
เอาผ้าเรียนบ่ มวยฟันยังไง โอ้อ้วนเลยเนาะ อ้วนดีนะ มาไว้บ่
กลับคืนสู่ธรรมชาติ
จุ๊บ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  ไว้ครับ ไว้ลงไปข้างไว้หรอ ที่หนึ่งบอกปล่อยทำไม ตัว ขอบคุณมือกับช่างครับ
ครับผม
บัดดีหน้าอุทัยครับผม
สวัสดีครับ
ก็ได้พอกันอยู่ 2-3 อาทิตย์ครับ มื้อนี้มาได้ ตักแล้ว ตามชมตัวต่อไปครับผม ดึงหยุดดึงหยุดดึงปล่อยดึงกระตุกกระตุก ตะเพียนหรือเปล่า เพียน ไซโล เลอเลยครับ ลักษณะการกินการดึง ดึงหยุดดึงหยุดดึงแล้วหย่อนดึงแล้วหยุด เขาเลยล่ะ แล้วตะเพียนครับ ดูดิเทียบกับฝ่ามือ
มื้อนี้ส้มตำสองครกครับ
สำบายดี
สบายดีค่ะสวัสดีค่ะ
สามแม่ครัวเฮ็ดหยังนี่
ปลากระป๋อง
<laughs> จำไฟฟังนี่ โอ้นี่แล้วนี่เดี๋ยวจะหมักสมไปแล้ว
สองโคกประชันกันเนี่ย
จะถือสากใส่กันได้
เดี๋ยว อีกหาอันเห็ด
เอาอีกแล้ว
ถือว่าแม่เนี่ย
เมื่อกี้ลูกกับหน้าโทษมากเว้ย
ต้องเอาไปใส่
เงาอะไร
ถือมาอยู่
คิดทอดเด้อบ้านนี้
ใส่
เอาหนาวไทยเท่ไหม
ครับ
น้ำเด้
มักบ่หมกหอย
เอาตักเอา
มักอยู่ครับหอย
หอดหอด
ฮ้อนเด้ ว่าสิบ่ฮ้อนดอก
มาลิ้นน้ำออกก่อน ไปลิ้นน้ำออกก่อน แหนม แหนนมหมู
ถวยหน้าหลุมปั้วงหลด บ่ทันใจสร้างวะ
แหนมหมู
ยอดแหนมบาดนี้
แหนมหมู แหนหมู เอาแต่เปลือกมันมานี่เก็บหมดแล้วตัวมันหลุดอยู่ในหม้อเท เททิม
จะปวด
เอาที่เอิ้นยากใช่ล่ะ แล้วก็มา
โอ้ยคิดฮอดลุงเด้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ้าเนี่ยโอ้ยสีสันนะ เสียบดากล่อได้วะ
ตำบักหุ่งน้องบัวประชันกับยาสูบ
โอ้ได้กินดีก็อยู่บ้านตัวนี้ โอ้ยังสีออกทงสุมือแล้วนะเดี๋ยวเนาะ คนนั้นได้กินเฮ้า
นายกินข้าวครับ
มาเด้อมาเด้อ ได้เวลาแล้วเติมพลังก่อน
เป็นมาได้บุญ
เดี๋ยวผมแห้งแดง
แซ่บ อุ้ย หัวใหญ่ ไม่เป็นไรลูกสมูสั
เมนูเฮาแต่ละอย่าง
โอ้ย ให้พี่ไก่นี่ข้างเศร้าอยู่
เขาหูอยู่ดอกว่าป่วยเห็นจะมาไอ้คักไร มาบาทนี้
ช่วงนั้นผมว่าไออาจารย์นี่จนแบบโอ้ไม่อยากไปใส่เลย
มาเด้อ
เราบ่มาไงดอกเชื่อเลย เราได้อยู่ทานนี่แหละ
มาเด้อพี่น้อง
ไม่ได้ออกตกปลาโดน
ปลอดสารแท้แน่นอน ร้อยทั้งฟ้าทั้งนั้นคัดเอา
ไม่ได้ตกปลาโดนน้ำเบ็ดหายใจหัวมันก็
เมื่อ เมื่อหนาวโพดผมว่าสิลงเก็บไปน้ำอยู่เมื่อนั้นเฮ้ยหยอดงาม
ตัว
อันผู้แม่บ้านก็ว่าไปแม่ไปแม่ว่าซั่นเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นห่มผ้าอยู่
<laughs> มันกันหนาวอีดี สองเสาร์อาทิตย์สองอาทิตย์นะ
เย็นจ่อยๆจนแบบโอ้ย ขนาดปลาก็บ่เห็นขึ้นน้ำ
รอดตกไปเบิดอยู่นี่
สัมเจ้าของบ่คือว่า
อันนี้ขาดเมื่อไหร่เนาะ ลูกวงมากิน
ทุกข้าง
แหนมเนี่ย เอาไปร้านนี่เราซื้อมาเลย
มาแล้วพี่น้อง กินข้าวน้ำกันครับ
ข้าว
เที่ย
ตำหอย
แล้วก็คือ
กุ้งมันลงมา
บอกพญานาคมา ไอ้ลุง
ที่กิน กินขนมจีนกับข้าวเหนียว กินขนมจีนกับส้มตำ บ่เอาอะไรบ่เอาอะไรฝันนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวไป พอจะเอามือใส่ มันก็คุณปลอดสารสาร เก็บห้อง
โอ้แมลงค่ะถึงในปลาเนี่ย มาลุยกันต่อพี่น้อง หลังจากกินข้าวเสร็จครับ ตอนนี้จักโมงแล้ว
บ่าย 2เป๊ะ
ปาดกินข้าวเที่ยงบ่าย 2ข้าวเที่ยงเสร็จ
14:00
ไป
00
บ่าย 2พอดีครับเอาลุยกันต่ออีกสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมง ดูซิจะมีสักกี่แต้มครับ ตอนนี้ 15:40 น.ครับ1 ชั่วโมงกว่าจากบ่าย 2ที่เรากินข้าวเสร็จ เงียบกริบเลยไม่มี สัญญาณอะไรจาก ปลายคันเลยครับ นี่ก็ว่าคงพอแล้วล่ะเดี๋ยวน่าใจจะเก็บอุปกรณ์แล้วก็ ส่งงานเลยดีกว่าครับผม วันนี้ น่าจะมานแค่นี้แหละ ดูผลงานรวมครับ เลยรวมเลย อุ้ย หมดแล้วครับ <laughs> นี่แหละวันงานวันนี้ มาลองกองแกง นี่ครับ มีใหญ่ๆตัวนี้แหละที่มันใหญ่ วันนี้เข้าไป4รอบ ได้มา2ครับ หลุดไป2ยี่สก1ตะเพียน1ที่เหลือก็เป็นปลานิลตัวเล็กๆครับ หลุดไป2รอบไม่รู้ว่าปลาอะไร แต่ก็หลุด ดึงแรงอยู่นะ คันจนพุ่ง แต่น้าใจไม่ได้ตั้งกล้องครับ คุยโทรศัพท์อยู่พอดี อ่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ และ สวัสดีนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขครับหมานๆรวยๆทุกคนครับ หนึ่งกำลังใจ หนึ่งแรงผลักดันให้น้าใจได้ออก หมาย หาคลิป หาช็อตเด็ดมาฝากนานาครับ ขอบคุณทุกครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า สวัสดีครับผม